สวัสดีพี่น้อง ไข่ขนมพี่น้อง นี่แหละขนม หน้าตาขนม เบิ่ง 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 อีลำแคน มันคิดว่าเป็นลูกข่อย เบิ่ง เบิ่ง มันเล่นพี่น้อง โอ้ยแม่ ข่อยนอนนำแน่ ลำแคน ไม่ ออกไปแม่ลำแคน มา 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 ขอนอนนำแน่แม่ ขอนอนนำแน่ ขอนอนนิดเดียวแม่ มัว กูกินหัวมึงเด้ สัญญาสินอนนิดเดียวแม่ คาบหูแม่ใช่ปะ อย่ามากวนกู กูสินอน อย่ามากวน อย่ามากวนแคน รักกันดีตีกัน มื้อละสามรอบ ลำแคนผู้คิดว่าขนมเป็นแม่มาตลอด เพราะว่า รับประทานนมขนมตั้งแต่คลอดนะ แม่ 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 ข่อยเล่นนำแน่แม่ ข่อยเล่นนำได้บ่แม่ หนีเด้อ คันสิหนี หนีไป ขอนอนนำแน่แม่ ขอนอนนำแน่ นอนนำแน่นิดเดียว นิดเดียว บ่ให้นอน ข่อยไปชมผู้ชายเด้ เออ เออ กูสิเกาให้ กูสิเกาให้ เออ มึงนอนเด้อ กูเกาแล้ว มึงนอนเด้อ โอ้ย กูก็สิหลับแล้ว กูง่วง กูขอหลับก่อนดอก แม่เจ้าคือบ่เกาอีกแม่ โอ้ย ข่อยก็สิหลับแล้ว <laughs> เนี่ย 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 ฝากกดไลค์แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คลิปแม่สุข่อยแหน่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง กูสิเกาให้ แล้วก็นอนเด้อ นอน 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 ขนม มึงหนี หนี หนี ว้าย กูรำคาญ สิหนีไปไสก็หนีไปนะแคน บ่ อีแม่เจ้าเป็นแม่ข่อย ข่อยสิติดตามเจ้าไปทุกหม่องทุกบ่อน ไปก่อนดอก สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ